1>, 1 2 3 2> 1> นะครับแล้วก็3 2 1 1 2 3แล้วก็3 2 1ครูเชื่อว,ว่านักเรียนทำได้นะครับครูเชื่อว,ว่าครูก็ทำได้นักเรียนก็ทำทำได้ถูกต้องไหมไปมาโมโห1 2 3 3 2 1เก็บตัวครับ4 3เก็บไปหนึ่งเก็บโฟโอเวรอร์ร็อกแบ็ค เอ็กเซปตมัมบูเฉช่าสองครับนี่วอล์กหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งมัมบูเชเฉช่าเฉช่ามัมบูเล็กเกอร์สามครับสวีสวีสามสามเดินยกเฉช่าบ็อกเซ็ปล็อกแบ็กเกอรกับคิกบอลชิกต่อไปสามสองหนึ่งครับสวีสามวางสาย เดินขึ้นไปยกเกชิดชาบ็อกเซ็บล็อกแบ็กคลิกบนชิงสเต็ปนีเ้เชิญกลับมา2สเต็ปนี้ฟันเนอร์นี้ซิกแซกล็อกแบ็กมัมปุเจเ,จเ,จเจชิชาเจิดชาลิเกอร์หนึ่งเก็บไวเก็บไปมัมปุโอเวอร์ล็อกแบ็กเอ็กเซ็บหลังโบชา หนึ่งสองสามเล็กลอ็อกเอ็กสเต็ปมัมบูเชชเชช่าสองสเต็ปนี้อนอนนคอ,อนเน,นอร์ล็อกแบ็กมัมบูเชชเชช่าเชช่าเล็กคือสามสซเวย์สายเดินขึ้นไปยกเชชาแบ็กบ็อกเซ็ปบล็อกแบ็ก ิกบอลชงต่อไปสามสองหนึ่งสเสวี่ใสเดินยกชาบอกเซปล็อกแบ็กชิกบอลชงต่อไปบล็อกที่สองครับนี่ครับคุณนี้ควนเนื้อหลังเต็มนีล็อกแบ็กมัมโูชาชาเล็กเอหนึ่ง เออล็อกแบ็กเอ็กเซปต์มัมโบชเชช่าหนึ่งสองสามเก็บโบโอเวอร์ล็อกแบ็กเอ็กซ์สเตปครับมัมโบชเชช่าสองสเต็ปนี่คอนเนอร์หลังล็อกแบ็กซิกแซกหน้ามัมโบชเชช่าเชช่าล็กเธอสามครับเซเวเซเว มัม بو สายเดินชาถอยบ็อกเซ็บล็อกแบ็กเทิร์นคิกบอลคิกสเต็ปนี้กลับมาต่อไป3 2 1สองหนึ่งสวีสวีสา,วางข้างเดินหน้ายกชาชาถอยบ็อกเซ็บล็อกแบ็กคิกบอลคิกสเต็ปนี้ต่อไปบล็อกที่สองนะครับหมุนขึ้นสเต็ปนี้เลยหมุนไปหลังครับสเต็ปนี้ล็อกแบ็กขึ้นหน้ามัมบ و ชาชาช,าชาชาชาลิกเทิรด พอกหนึ่งเก็บไฟเก็บไฟมัมบูโอเวอร์ล็อกแบ็กลับไปเอ็กเซ็บหลังมัมบูเฉยเฉยชาหนึ่งสองสามโอเวอร์ล็อกแบ็กเอ็กเส็บมัมบูเฉยๆฉชาสองคอนเนอร์ล็อกแบ็กนะขึ้นหน้า มัมพุชาๆๆชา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 ทะเคือต่อไปบล็อกสามครับสเวมัมพุไซวอล์กึ้นไปยกชาชาบล็อกเสร็จล็อกแบกคิกบอลชิงนี้ไปสามสามชาๆๆบล็อกเสร็จล็อกแบกคิกบอลชิกนี้สองนี่คอเน์เดินหลังครับ นี่ล็อกไปครับมัมปุชเช่เชาเช่าเล็กคือ1ครับเก็บปลายซ้ายเก็บปลายมัมปุชโอเวอร์ล็อกไปกกับมาเอ็กซ์เต็ครับมัมปุชเช่หนึ่ง,อส,งสองสามไปหนึ่ง